วันนี้นะคะพลอยจะมาบอกถึงทริคการออกแบบเว็บไซต์ให้ดูแพงในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ หนึ่ง โทนสี สีเป็นสิ่งที่สามารถสื่อถึงอารมณ์ได้ทำให้ผู้ใช้งานนะคะ รับรู้ถึงอารมณ์ที่คุณต้องการจะสื่อผ่านการออกแบบเว็บไซต์ โดยการเลือกใช้สีทอง สีเงิน สีดำ หรือว่าสีขาวนะคะ จะช่วยเพิ่มความรู้สึกที่ดูหรูหราบนเว็บไซต์ได้ค่ะ สอง ฟอนต์ที่ดูหรูหรา ฟอนต์ที่ดูหรูหรานะคะ จะเป็นฟอนต์ที่ดูเป็นทางการ มีลักษณะเป็นเส้นตรงมากกว่าการโค้งงอไปมา ซึ่งการเลือกใช้ฟอนต์ประเภทนี้นะคะ จะช่วยทำให้เว็บไซต์ของคุณนั้นดูสวย หรู และดูน่าค้นหามากยิ่งขึ้นค่ะ สาม Layout ที่เรียบง่าย หลักการของการออกแบบเว็บไซต์ให้ดูแพงนะคะ คือคุณจะต้องมี Layout ในการออกแบบเว็บไซต์ที่ดูเรียบง่าย บวกกับการมีช่องว่างระหว่าง Layout ที่พอดี เพื่อให้การออกแบบเว็บไซต์นั้นดูไม่รกจนเกินไปค่ะ สี่ ฟังก์ชันต้องครบ อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่คุณห้ามลืมในการออกแบบเว็บไซต์ให้ดูแพง คือฟังก์ชันที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างครบถ้วน เพราะฟังก์ชันเหล่านี้ค่ะจะทำให้การออกแบบเว็บไซต์ของคุณนั้นดูแพง และดูมีประสิทธิภาพค่ะ และหากใครนะคะที่สนใจออกแบบเว็บไซต์หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ KTn develop ตามที่อยู่ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ